สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนองานเรื่อง แผนการศึกษาแห่งชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2574 นะคะ ต่อไปเรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มกันเลยค่ะ 1. นางสาวแสงสินีแสงกล้า 2. นางสาวชลดาภูล้นแก้ว 3. นางสาวชุติมนต์ขันธจร 4. นางสาวอรวีอาเสนา สำหรับวิสัยทัศน์ของแผนการศึกษาแห่งชาตินะคะ การสร้างระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นกลไกหลักของการพัฒนาศักยภาพ และขีดความสามารถของมนุษย์ และรองรับการศึกษา การเรียนรู้ และความท้าทายที่เป็นพลวัตของโลกศตวรรษที่ 21 นะคะ โดยที่จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่เกิดขึ้นบนโลก 2. แรงขับเคลื่อนในระดับภูมิภาค 3. ประเด็นในประเทศ 4. ยุทธศาสตร์ของประเทศ สำหรับจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษานะคะ การศึกษาเป็นเครื่องมือกลไกในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีความเป็นพลเมือง เป็นคนดี มีวินัย เป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพของสังคม ประเทศ และของโลก มีทักษะความรู้ ความสามารถ และสมรรถนะในการปฏิบัติงานที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาประเทศในการดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นสุข โดยที่จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. คุณลักษณะนิสัย พฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นพฤติกรรมที่พลเมืองพึงปฏิบัติให้เป็นนิสัยที่ติดตัวไปตลอดชีวิต 2. มีองค์ความรู้ที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 เป็นความรู้เบื้องต้นที่สำคัญของการดำรงชีวิตอย่างรอบด้านในสังคมอย่างเป็นสุข 3. นะคะ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นทักษะการเรียนรู้ของพลเมืองที่ต้องติดตัวไปตลอดชีวิต ตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนและเข้าสู่กำลังแรงงาน 4. มีทักษะการดำรงชีวิต เป็นทักษะที่บ่งบอกถึงศักยภาพ ความสามารถ และสมรรถนะที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นสุข
ความคาดหวังของแผนการศึกษาแห่งชาติ ลดความแตกต่างในคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระหว่างสถานศึกษา เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน กระจายอำนาจและความรับผิดชอบไปสู่สถานศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพและลดความสูญเปล่าของการบริหารจัดการ เพื่อรองรับการแข่งขันอย่างเป็นธรรม ภายใต้การกำกับของรัฐ สร้างการมีส่วนร่วมในการระดมทุนและการสนองทุน เพื่อการศึกษาจากทุกภาคส่วนของสังคม เป้าหมายสุดท้ายของแผนการศึกษาแห่งชาติ ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ สามารถเป็นกลไกในการพัฒนาศักยภาพ และขีดความสามารถของทุนมนุษย์ ที่ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาประเทศ ประชากรทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา และการเรียนรู้จากระบบการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เพื่อยกระดับชนชั้นของสังคม ผู้เรียนแต่ละระดับการศึกษาได้รับการพัฒนาขีดความสามารถเต็มตามศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนของแต่ละบุคคล และมีคุณลักษณะนิสัย พฤติกรรมที่พึงประสงค์ ภาคการศึกษามีทรัพยากรและทุนที่เพียงพอสำหรับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มาตรฐานจากการมีส่วนร่วมในการระดมทุน และสนองทุนเพื่อการศึกษาจากทุกภาคส่วนของสังคม สถานศึกษามีระบบการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้วยคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล
หลักการแนวคิดการจัดการศึกษา 1. รัฐมีหน้าที่จัดการให้พลเมืองทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน จากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม 2. รัฐจะประกันโอกาสและความเสมอภาคของผู้เรียน ในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ตามศักยภาพและความสามารถของแต่ละบุคคล 3. แยกบทบาทอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐ ในฐานะผู้กำกับนโยบายและแผน ผู้กำกับการศึกษา ผู้ประเมินผลการศึกษา ผู้ส่งเสริม สนับสนุน และผู้จัดการศึกษาให้ชัดเจนและมีความเป็นอิสระต่อกัน เพื่อมิให้เกิดการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ 4. รัฐพึงปฏิบัติต่อสถานศึกษา ภายใต้กฎกติกาที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน 5. ทุกภาคส่วนของสังคมต้องมีส่วนร่วมรับภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการศึกษา ตามหลักประโยชน์ที่ได้รับ และหลักความสามารถในการจ่าย 6. สถานศึกษาต้องบริหารจัดการที่แสดงความรับผิดชอบ คุณภาพและมาตรฐานของบริการการศึกษาที่ให้แก่ผู้เรียน 7. รัฐกำหนดกรอบทิศทางการพัฒนากำลังคน เพื่อให้การจัดการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาประเทศ 8. หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาต้องมีความยืดหยุ่นหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน แนวทางการจัดการศึกษา 1. การกระจายอำนาจไปสู่สถานศึกษาเพื่อความเป็นอิสระคล่องตัวในการบริหารจัดการที่แสดงความรับผิดชอบต่อผู้เรียนภายใต้การกำกับ 2. สถานศึกษาที่มีสถานะเป็นสถานศึกษานิสิตบุคคลให้กำกับ จะมีอิสระและความคล่องตัวในการบริหารจัดการดังนี้ การสรรหาและคัดเลือกกรรมการสถานศึกษาเป็นอำนาจของหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสถานศึกษา หากกรรมการสถานศึกษา ไม่สามารถบริหารและจัดการศึกษาให้บรรลุผลเป้าหมายได้ หน่วยงานที่เป็นเจ้าของสถานศึกษาต้องรับผิดชอบ ผู้บริหารสถานศึกษาต้องรับผิดชอบ 3. สถานศึกษามีหน้าที่รวบรวมบันทึกข้อมูล และรายงานผลการพัฒนาศึกษาที่บูรณาการและเชื่อมโยงกับระบบการประกันคุณภาพภายใน 4. การบริหารและการจัดการของสถานศึกษา ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูใหญ่ เป็นผู้บริหารจัดการด้านวิชาการ ส่วนผู้จัดการศึกษาเป็นผู้บริหารและจัดการทางด้านบริหารทั่วไป 5. รัฐจะจัดให้มีสถาบันพัฒนากรรมการสถานศึกษา เพื่อทำหน้าที่อบรมและพัฒนาผู้ที่ทำหน้าที่กรรมการสถาน ศึกษา และต้องผ่านการประเมินหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน 6. สถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาและการเรียนรู้ ทั้งการศึกษาระบบในโรงเรียน การศึกษาระบบนอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย 7. การพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาต้องเชื่อมโยงกับตลาดแรงงาน ผ่านการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การวัดการประเมิน
กรอบการดำเนินงานตามแผนการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2574 ในปี 2560 ถึง 2564 ได้ให้ความสำคัญกับการวางระบบและกลไกการบริหารจัดการ การกำหนดแผนและขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านภายใต้แผนบริหารความเสี่ยง การเปลี่ยนกระบวนทัศน์บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา การนำร่องเพื่อเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการขยายผลต่อในระยะที่ 2 ในปี 2565 ถึง 2569 ได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนและขยายผลตัวอย่างของความสำเร็จ ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้ระบบและกลไกการบริหารจัดการที่เปลี่ยนไป และแผนบริหารความเสี่ยงที่รองรับปัญหาอุปสรรคที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ในปี 2570 ถึง 2574 ได้ให้ความสำคัญกับการติดตามและประเมินผลในเชิงระบบ และกลไกการบริหารจัดการ เพื่อปรับปรุงแก้ไขและวางแนวทางการบริหารจัดการ ในลักษณะเชิงพื้นที่กลุ่มเป้าหมาย ที่มีความแตกต่างกัน และขยายผลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนและนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ที่ผลผลิตผลลัพธ์ที่วัดได้